สวัสดีครับ ผมนายอธิราชภูตรีครับ
สวัสดีครับ ผมนายวันเฉลิมศรีฝักดีครับ แผนกไฟฟ้ากำลังครับ ชั้นปีที่ ปวส 1/7ครับ
จะมานำเสนอรายวิชามอเตอร์ไฟฟ้าและการควบคุมครับ วันนี้จะมานำเสนอโอเวอร์โหลดรีเลย์ครับ นี่คือหน้าตาของโอเวอร์โหลดรีเลย์นะครับ ทำหน้าที่ตัดกระแสไฟฟ้า เมื่อกระแสไฟฟ้าไหลเกินค่าที่กำหนดไว้ครับ โอเวอร์โหลดรีเลย์จะมีแผ่นไบเมทัลอยู่ด้านใน เมื่อกระแสไฟฟ้าไหลเกินจะทำให้แผ่นไบเมทัลร้อนและโก่งตัวครับ ทำให้เปลี่ยนจากหน้าสัมผัสปกติปิดเป็นหน้าสัมผัสปกติเปิด แล้วทำการปลดมอเตอร์ออกจากแหล่งจ่ายไฟฟ้าครับ ก็ขอยุติการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ